ที่มาของมนุษย์หรือโครงการพันธุกรรมของมนุษย์ เมื่อหลายพันปีก่อน เมื่อโลกส่องสว่างกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเรา อารยธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดทั้ง สามสิบสอง แห่งของจักรวาลในท้องถิ่น ได้ตัดสินใจสร้างเผ่าพันธุ์สากลใหม่ ที่จะมีสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละอารยธรรม และแก่นแท้ของทั้งสามจักรวาล สาระสำคัญซึ่งเป็นสารศักดิ์สิทธิ์นี้เรียกว่าความรักหรือพลังแห่งพระคริสต์ การแข่งขันนี้จะมีการพัฒนามากที่สุดในจักรวาลทั้งหมดของคุณ การแข่งขันหรือว่าดวงดาวทั้ง สามสิบสาม ดวงดาวมีดังนี้ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตของกลุ่มดาวลูกไก่ สอง เข็มขัดของดาวในพรานโอไลออน สาม เนบิวลาในพรานโอไลออน สี่ แมลงป่อง ห้า อัลฟาเซนทอรี หก กลุ่มดาวหงส์ เจ็ด ซีเรียส เอ แปด ซีเรียส บี เก้า ซีเรียส ซี สิบ กลุ่มดาวไลรา สิบเอ็ด ดาวเวกา สิบสอง ดาวแอนโดรเมดา สิบสาม อาร์เทเรียน สิบสี่ อัลฟาเซนทอรีเอ สิบห้า อันทาเรส สิบหก คาสซิโอเปีย สิบเจ็ด อันแต สิบแปด โฟซิออน สิบเก้า นูไรออส หรือบุตรแห่งดวงอาทิตย์ ยี่สิบ แคเรียน หรือกาแล็กซี่คารินา ยี่สิบเอ็ด เพกาซัส ยี่สิบสอง กระบัวใหญ่ ยี่สิบสาม กลุ่มดาวของนกอินทรีหรือกลุ่มดาวของนกอินทรี ยี่สิบสี่ กลุ่มดาวคานหรืออาดารา ยี่สิบห้า สิ่งมีชีวิตของอารา ยี่สิบหก เซเฟอุส ยี่สิบเจ็ด เฮอร์คิวลิส ยี่สิบแปด สิ่งมีชีวิตของอันกอร์ ยี่สิบเก้า สามเหลี่ยมของดาราจักร สามสิบ ราศีมีนออสตราลิส ตัวแทน สามสิบเอ็ด คนของไฮดรา สามสิบสอง เนบิวลาตาแมว อาณาจักรที่ชันฉลาดที่สุดของกลุ่มดาวและกาแล็กซี่เหล่านี้ โดยเฉพาะ สามสิบสอง แห่ง ได้มาเยือนบูสเฟียร์อันเป็นที่รักของคุณ เพื่อเริ่มหนึ่งในโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในจักรวาลท้องถิ่น ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ อารยธรรมเหล่านี้สร้างวิหารทางกายภาพ ซึ่งจิตสำนึกของดาวฤกษ์สามารถสัมผัสได้ ในวิหารนี้พวกเขาได้รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละเผ่าพันธุ์ไว้ด้วยกัน ในรูปแบบของรหัสดวงดาว สามสิบสอง รหัสแทรกอยู่ในคอลัมน์ ร่วมกับตาข่ายที่มีพลังซึ่งประสบการณ์ที่สำคัญทั้งหมดของจิตสำนึกรู้ที่รวมอยู่ โปรดจำไว้ว่าตาข่ายศักดิ์สิทธิ์นี้อนุญาตให้จิตสำนึกดังกล่าวจุติและมีประสบการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในไทเกทะหนึ่งในดาวของมัน ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการติดตามตาข่ายศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรอบสิ่งมีชีวิตแต่ละดวงที่อาศัยอยู่ในจักรวาลในรูปแบบของสะพานข้ามมิตินั่น นั่นคือของมิติหนึ่งไปสู่อีกมิติหนึ่ง ชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์เป็นที่รู้จักกันในชื่อของเครื่องหยอดเมล็ดอวกาศ สิ่งมีชีวิตของดาวไทเกตาเริ่มเพาะพันธุ์เพื่อติดตามเทพเหล่านี้ไปพร้อมกับตัวแทนของแต่ละอารยธรรมทั้ง สามสิบสอง แห่งในยุคมีโซโซอิกของโลกเมื่อทุกทวีปรวมเป็นหนึ่ง ในวันนั้นในประวัติศาสตร์มีชีวิตในทรงกลมชีวิตนอกโลกใต้เปลือกโลกเนื่องจากสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบในเอกภพปรากฏอยู่ภายในทรงกลม ไม่เคยอยู่บนพื้นผิว ยกเว้นข้อยกเว้นบางประการเช่นการก่อตัวของเผ่าพันธุ์จักรวาล ในเวลานั้นโลกมีการสำแดงของสิ่งมีชีวิตสภาพอากาศและแสงอาทิตย์น้ำพืชแร่ธาตุและสิ่งมีชีวิตนอกโลกรูปแบบอื่นๆที่มนุษย์ไม่รู้จัก พี่น้องตระกูลแอนโดรอารยธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดของทั้ง สามสิบสอง อารยธรรมได้ตั้งถิ่นฐานของพวกเขาไว้ใต้พื้นผิวโลกสร้างเมืองห้องทดลองพีระมิดศักดิ์สิทธิ์โรงเรียนเหนือธรรมชาติและเครื่องมือมากมายเพื่อเริ่มพัฒนาเผ่าพันธุ์ใหม่ พวกเขาสื่อสารอย่างต่อเนื่องกับนิวเคลียสภายในของทรงกลมและกับนิวเคลียสของเอกภพท้องถิ่นพิกัดเวลาเปิดของอวกาศและติดต่อกับแหล่งกำเนิดของพวกมันอย่างถาวรติดตามวิวัฒนาการของปาฏิหาริย์ของสากลนี้นี่คือที่มาของเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งเป็นโครงการพันธุกรรมสากลปกป้องบรรจุและตรวจสอบโดยผู้สร้าง พวกเขาตัดสินใจที่จะเตรียมพื้นผิวของโลกนี้ ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์จะพัฒนาขึ้นมาปกคลุมด้วยชั้นที่ไม่มีตัวตนที่จะปกป้องสิ่งมีชีวิตของการแผ่รังสีโฟตอนของจักรวาลทั้งสาม ตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงตอนนี้พี่ใหญ่ดูแลคุณและอยู่กับคุณทุกลมหายใจหวังว่าคุณจะเชื่อมต่อกับพวกเขาอย่างมีสติ พี่ใหญ่ก็คือกลุ่มมนุษย์ต่างดาวต่างๆที่คอยดูแลคุณและกลุ่ม เพื่อนจิตวิญญาณของคุณ ที่คอยดูแลคุณตลอดเวลา พวกเขาไม่เคยทิ้งคุณ ไม่เคยทิ้งคุณ ข้อเสนอของพวกเขาจะสมบูรณ์และสมบูรณ์ที่สุด พวกเขาย้ายจากจุดกำเนิดมายังโลกนี้เพื่อเสนอตัวในแผนจักรวาล เพื่อเป็นสักขีพยานในการเติบโตของอาณาจักรแห่งอนาคตนี้ นั่นคือเหตุผลที่โครงการสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ไม่ได้รับการสนับสนุนโดยวิทยาศาสตร์จักรวาลเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่สำคัญกว่ามาก มันคือแผนอันศักดิ์สิทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความรักนิรันดร์ จำเป็นต้องไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง คุณเป็นจิตสำนึกที่เป็นตัวเอกที่ได้จุติมาในเผ่าพันธุ์จักรวาล ผ่านวัฏทางการกระทางกายภาพของคุณเพื่อใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ ในความเป็นจริงแล้วคุณไม่ใช่มนุษย์ คุณกำลังใช้ชีวิตผ่านประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ที่แสดงออกทางร่างกายนี้เพียงเท่านั้น คุณกำลังจะพัฒนาขึ้นไปและวิวัฒนาการ และคุณคือผู้ที่มาพร้อมกับกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์แห่งความเป็นพระเจ้านี้ การแข่งขันรื้อดวงดาวทั้ง สามสิบสาม แห่ง โดยอานาเอล ลุยส์ มาร์ติเนส กาเซีย โดย Boos Day